เหนื่อยมากเลยค่ะตากล้องก็ เหนื่อยเหมือนกันค่ะปีนค่ะมันต้องปีนขึ้นมาจากข้างโน้น
วันนี้เราจะไปเที่ยวภูเวียงกันนะคะ ไปปีนเขาชมตะวัน ตรงนี้เราจะขึ้นไปตรง ตาด ตาดฟ้าแล้วก็ผาชมตะวันนะคะ แล้วน้ำตกตาดฟ้าค่ะ ไอไอไอ จืดจืดจืดตรงไหนตรงไหนจอดรถก่อน เราจะไปน้ำตกตาดฟ้ากันนะคะ ถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดฟ้า นี่นะคะ ประวัติ ตรงนี้เหมือนอุโมงค์เลย เลยค่ะ นี่เพื่อนร่วมทริป เพื่อนร่วมทริปของเรา อันนี้คืออะไรคะ มีคนเอาเงินเหรียญมา เสียบเหมือนกัน
นี่แหละนั่นแหละ นั่นแหละ เอาไว้ในหลายลูก
ฮะ
เออให้มันอยู่
เรียบร้อย <laughs> มา
ไปไป เพื่อนร่วมทางนะคะ
ไม่ได้เพื่อนร่วมทางฉันเป็นคนพาเธอมา
เอาของเธอก็ได้ เอาข้างหลัง
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับผม ใกล้แล้วครับผม
โอ้ยบรรยากาศ
อากาศเย็นดีสบาย
ใช่ สุดยอดเลยค่ะ โอ้ยทิวทัศน์น่ามาที่สุดเลย โอ้ย
มา เสียงน้ำตก ใกล้ถึงแล้วนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกมาแล้ว ทางก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเชือกให้ เพราะว่า การลื่นค่ะ เพราะว่าทางก็จะแบบ ขรุขระหน่อย อุ้ยเอ้ย นักท่องเที่ยวค่ะ
เหนื่อยอ่ะ
แล้ว ป้ายเตือนนะคะ ชึบ นี่น้ำตกตาดฟ้า ธรรมชาติ รอบตัวของเรา นี่นะคะ โหน้ำแรงมากเลยค่ะ นี่เข้าไปชมใกล้นะคะ ปึ๊บ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เที่ยวงบงบหลักร้อย ได้ง่ายๆแถวบ้านเราเอง ไม่ต้องไปไกลนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจที่แบบ ไม่ค่อยดี เงินสภาพคล่องไม่ค่อยดี เราก็เที่ยวแถวธรรมชาติแถวบ้านเราก็ได้ค่ะ เนี่ย ภูเวียงนะคะ ขอนแก่นค่ะ กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ผาชมตะวันกันนะคะ แต่ตอนนี้ เหนื่อยมากเลยค่ะ ตากล้องก็
เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
ปีนค่ะ มันต้องปีนขึ้นมาจากโน้น ต่อไปเราจะไปดูตรงลานกลางเต็นท์ค่ายเยาวชนนะคะ อยู่บน อุทยานภูเวียงก็จะมี ค่ายกลางเต็นท์ของเยาวชนค่ะ เนี่ยถึงแล้ว นี่จะเป็นจุดกลางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศธรรมชาติรอบๆ ถ้ามาช่วงนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย มีเต็นท์ให้บริการด้วยนะคะ เขาเช่าเต็นท์กันเท่าไหร่คะ
เช่าเต็นท์ไม่แน่ใจอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
น้องนั่นน่ะน้องเขาอยู่ตรงนู้นน้องทหารอยู่ตรงนู้นน่ะจ้ะ
อ๋อค่ะ ถึงแล้วนะคะ ผาชมตะวัน นี่จะเป็นผาชมตะวัน ทะเลหมอก จอดตรงนี้ได้ไหมคะ จอด จอดได้นะคะ จื๊ด ตรงนี้เป็นจุด ผาชมตะวันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้น ชมพระอาทิตย์ขึ้น ชิลมากเลยนะคะ
ชิลครับ
ดีดพิณชมชมตะวัน อันนี้คือรอชมตะวันตกดินเหรอคะ
ครับ
สองหนุ่มค่ะ สองหนุ่มมาชมตะวัน โอ้โห โหบรรยากาศดีมากค่ะ ลมแรงมาก นี่นะคะ ทัศนียภาพ ตรงเนี้ยตอนเช้า คนเขาจะขึ้นมาดู อ่า ทะเลหมอกกันนะคะ ตรงนี้เป็น อันนี้ก็จะมีหมอก บางๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาแล้วค่ะ นี่นะคะ ลมแรงมากค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นั่งดีดพิณ จิบ ไวน์ เสียงพิณ คลอเบาๆ ต่อด้วยน้ำตกวังสักลิ้วนะคะ ความ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ระยะทาง สามร้อยห้าสิบ เมตร นี่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบทริปการท่องเที่ยวนะคะ ห้าร้อยบาทเที่ยวได้จริงๆภายในจังหวัดของเราเอง วันนี้ วันนี้สรุปค่าใช้จ่ายในการเที่ยวของวันนี้ก็คือ เติมน้ำมัน สองร้อยบาท อันนี้คือเติม เติมจาก หมายถึงภายในจังหวัดของตัวเองนะคะ แล้วก็ บัตร บัตรเข้าคนละ สามสิบบาท แต่ถ้าสมมุติว่าใครจะกางเต็นท์ก็จ่ายเพิ่มอีก ใครจะเช่าเต็นท์อยู่ที่นี่ก็มีบริการให้เช่าเต็นท์ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมอุปกรณ์ แล้วก็ กินข้าวกับเพื่อน ร้อยกว่าบาท สรุปวันนี้ก็คร่าวๆก็หมด หมดประมาณเฉลี่ยกันคนละ สองร้อยบาท ซึ่งไม่ถึง ซึ่งไม่ถึง ห้าร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวอีกที่ที่ ยังไม่ได้ไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าขอนแก่นมีที่เที่ยวเยอะมาก ซึ่งเรา เรามีเงินน้อยงบน้อย เราก็สามารถเที่ยวได้ ใน ในงบที่เรามี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย